ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คลิกเลย
สำหรับสถานการณ์โรคระบาดไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะครับ ทุกท่านคงทราบจากข่าวสารข้อมูล ว่าการระบาดค่อนข้างที่จะรุนแรงและรวดเร็ว ณ เวลาที่ผมยืนพูดอยู่นี้ คนไทยเราติดเชื้อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน เสียชีวิตไปแล้ว สิบ คน การรักษาหายมิใช่ว่ารักษาแล้วไวรัสจะหมดจากร่างกายเราไป ประเด็นสำคัญเราไม่ทราบว่าใครเป็นพาหะ ใครติดเชื้อ แม้แต่ตัวเราที่ติดเชื้อจะทราบก็ต่อเมื่อเราไปตรวจแล้วพบเชื้อ มีหลายท่านไปอยู่ในที่ที่เป็นที่ระบาด แต่มาบอกว่าตัวเองไม่ติดเชื้อในช่วง สิบสี่ วันที่กักตัว พอถึงวันอื่นๆไปตรวจเพิ่มกลับติดเชื้อ ลักษณะแบบนี้ครับ อันตรายเป็นอย่างยิ่ง สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลได้ออกประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมโรคระบาดนี้ รวมมาถึงมาตรการต่างๆที่จังหวัดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ออกมาตรการ รวมถึงที่มหาวิทยาลัยได้ทำการล็อกดาวน์มหาวิทยาลัย ในการปิดกั้นการเดินทางเข้าออก รวมถึงการที่ให้ปฏิบัติงานที่บ้านหรือ work from home สำหรับบุคลากรทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนที่ทำงานในสำนักงานบางส่วน ผมรู้สึกเป็นห่วงท่านอย่างมาก การออกมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันเหตุตั้งแต่ต้น เพื่อให้พวกท่านได้กักตัวเอง ไม่ไปสัมผัสใคร ใช้ระยะห่างทางสังคมเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้การติดโรคนี้ ณ วันนี้ ณ เวลานี้ยังไม่มียาใดรักษาให้หายขาดได้ และไม่มีวัคซีนในการป้องกัน ดังนั้นแล้วทุกท่านครับ การทำงานที่บ้าน หรือการที่จะต้องมาทำงานในที่ทำงานวันเว้นวัน หรือการที่จะต้องมาทำงานในที่ทำงานบางครั้ง เป็นมาตรการที่เราจะดูแลซึ่งกันและกัน การขาดรายได้ไปบางส่วน ขอให้ทุกท่านได้ช่วยเหลือมหาวิทยาลัย ได้ช่วยเหลือสังคมครับ อย่าไปคิดว่าการที่เราไม่ได้มาทำงานเสาร์อาทิตย์ การที่เราไม่ได้มาทำงานทุกวันทำให้ขาดรายได้ มันจริงอยู่ครับว่าเราขาดรายได้ แต่เพื่อช่วยเหลือทางสังคมด้วยกันครับ นอกจากนี้ผมจะมีมาตรการต่างๆ ผู้ช่วยเหลือสำหรับบุคลากรที่เป็นรายวันระดับรากหญ้าของพิบูลสงคราม วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ช่วงบ่ายจะมีการประชุมกรรมการงบประมาณและการเงิน ในส่วนตัวที่เป็นประธาน ผมจะมีมาตรการต่างๆ เข้าประชุมกับคณะกรรมการ เพื่อช่วยเหลือเยียวยาพวกเราในสถานการณ์เช่นนี้ ผมจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะเข้าใจในบริบทที่มันเกิดขึ้น ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพตนเองระมัดระวังในการใช้ชีวิตที่สำคัญครับ การให้หยุดอยู่บ้านยังเป็นการทำงานนะครับแต่เป็นการทำงานที่บ้าน นะครับและท่านจะเห็นว่ามีมาตรการต่างๆอาจจะมากมายนะครับให้ท่านได้เขียนได้ให้ท่านได้ทำอะไรต่างๆต้องขอร้องทุกคนนะครับได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อพิบูลสงครามเราจะอยู่รอดปลอดภัย สำหรับนักศึกษาพิบูลสงครามทุกท่านนะครับณเวลานี้ผมหวังว่านักศึกษาทุกคนจะอยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวไม่ออกไปเที่ยวเตร่ไม่ออกไปสังสรรค์ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมง่ายๆเลยครับด้วยการหยุดอยู่บ้าน สุดท้ายนี้ผมหวังว่าบุคลากรพิบูลสงครามทุกท่านทั้งอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาทุกคน จะรอดปลอดภัยและเมื่อมหาวิทยาลัยเปิดทำการปกติทุกคนจะกลับมาทำงานด้วยสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนครับขอบคุณครับ
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คลิกเลย